ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
นะคะ นั่นก็คือเป็นเสื้อนะคะ Nike X Off White รุ่นใหม่เพิ่งซื้อ เอามาให้เลยนะ เขาจะตกใจปะ
ตกใจนิดนึง
ภาษาเกาหลี สวัสดีปีใหม่
새해 복 많이 받으세요
อ่ะ Happy New Year
อ่า Happy New Year จบ
Happy New Year
아, 감사합니다.
อะไรนะ
새해 복 많이 받으세요.
새해 복 많이 받으세요 สวัสดีปีใหม่ค่ะ ซื้อของขวัญปีใหม่
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ